พออีกแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะ
ครับสวัสดีครับเบาดำครับ
นี่ พ่อเห็ดจอมขาวเนาะค่ะแต่ว่าดอกจิ๋วค่ะแต่ว่าแข็งแข็งเด้อพี่น้องเนี่ยลกทิมย่นห้าหกดอกจะลองเบิ่งดู
นี่ครับ
แมนปะ อยู่หม่องโพนข้างหลังอ่ะนะ โอ้ย พาอย่าง
นี่มองไหน
อยู่โพนเป็นเป็นนะนะ แข็งแข็งพี่น้อง เขาสิบ่เอาก็จังใดล่ะพ่อเห็ดปวกทั้งทีบ่เอาไปเลยอืมมามันหลายอยู่ดิ
ดอกหนึ่ง
อืม
แม่นวัตถุดิ
เงินหมดโอ้ เด็ดบ่ได้ขาเต้น
เอาหินไม่แก่แล้วคือบ่เห็น
สังโพนน่ะนะบ่แมนเนี่ยมอมอนี่ อืมเอาขึ้น
อืม
อืม อืม เรื่องเก็บรวมกันก็ได้หลาย เพราะว่าพุ่นอ่ะพุ่นยาวไปพุ่นเลยเท่ากับนี้
ครับ
โอ้ดอกเดียวนึง
เอาตั้งหลายดอกอยู่ดิ
โอ้ที่เจ้าลกไว้น่ะ
เออ
อืมพูดได้อีก
พี่น้อง คนหลาย
อืมดอกงามเลย
แข็งก็ยัง อืม อืมเป็นเห็ดจอมขาว
อืม
โอ้หาหมองนั่งก่อน
<laughs> นั่งเครือไม่เอา ไปนั่งพื้น
พูดดิ ยายงามไปเลยครับ อืมดอกงามดี
ปวดหลังรถเข้ามาตาตำเนาะ ตาได้กลม เห็ดขาวพี่น้องบวกขาวแต่ว่าเพิ่นน้อยเพิ่นผสมบูรณ์ เพิ่นสมบูรณ์แต่ว่าเพิ่นแข็ง
อืม แข็งติ๊กปะนี่
แข็งกระดอก
อืม
ล้ามไปหมดเลย
เยี่ยมงาม
งาม อืมแต่ดอกนี้หน่อย
นี่ อืม หมูโอ้หมูใหญ่ดีเนาะ
นี่ไง มิวสิกว่าเหลือเพิ่นนั่น ดอกนี้หน่อยก็ได้ จะเอาทุ่งเดียว
ปุ่นเต็มเลย
ดอกตุ่มๆเต็มดินอยู่
อุ้ย
แต่ว่าสิบ่เอา
จุ่มๆใหญ่ยับเพียงไหน
ตัวสุนี่ ฟังแต่เสียงโดด ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด
ปุ่นครับ ปุ่นลกเอา อืมงาม แข็งปิ๊ก อืม สองนี่ สามปุ่น หันทั้งหลายมุมปลายมีดเห็นไหมลงไปด้วย
อืมกินคือกิน
อืม อืม เนี่ยหลายอยู่ นี่ครับ นี่ น้ำดอกสิ
อืมบ่ขาดว่ะ
อืมไปแล้วนะ ไป ต่อครับ
อืมเพี้ย
ดอกน้ำ
อืมแค่นี้ ขาต้นไม้เดี๋ยวก็ถอนออก
ข้างนอกเก็บแล้วเหรอ
เดี๋ยวมาดอกนอกขึ้นละผู้ยุ่น
ข้างนอกก็บ่เก็บ
<laughs> นี่อีกอยู่วะ
มีดอกหนึ่ง
อืม
นุ่มๆพี่น้อง ปกติมันเกิดเป็นน้ำหยาพอดีแต่ว่าย้ำบานเราก็เห็นนะ นิ้ว โอ้ยออกหลายอยู่ห่างๆแต่ว่าก็ออกน้ำ
นี่ครับ
ตรงนี้
โอ้ อยู่นอกว่ะ ในหยาบอ่ะ
เรียกผมไม่จิ้มมันจ้ะ
<laughs> เสร็จฟ้าเขามาไหน ดอกนะ ดอกนึง
โอ้
เดี๋ยวบุญนึง กินจะ ใหญ่เลย
ถึงนั่น
นี่
คุณเช้านี้มาบ่พอเด่น
น่ะเป็นบาละตัว มีความสันบ้าล่ะ
มันยังมาคืนคุณเช้านี้
นั่นละคนหมานมาเพื่อจะขึ้น ยังว่า
นี่อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่ต้น
อืมอย่างยาวเลย ดอกน้ำ
ดอกขึ้นเนาะ
สอง
มืออื่นมานี่ล่ม
อื่นมาล่มแล้วนี่ ตะแรงนี่กับบานแล้ว
นี่ งามครับ
นี่ คุณพี่น้อง
อืม
เช้านี้ขอยมาแต่ยังพ้นแก่ง
อืม พอเธอมาตีสาม
ว่าตีสามไปเอาอยู่ดอนมา
เฮ้ยยังบะโพเลยตี
ฮะ
เฮ้ยยังบะโพเลยเลย
ยังมันโผ
เธอซองบ่ล่ะตรงนี้นะ
สวง
บอก
ว่าเอาอยู่ทุกปี
อืมดอกงามๆนี่ก็
นี่ครับอีกสองสาม
<laughs> ขันพอมูเถ่าได้ใส่ถุงเนี่ย
สองดอก
เอาซุ้มตุ่มใส่ถุง เอาซุ้มบานใส่กระตา
เก็บยังนั้นพี่น้องมา เมื่อนี่นะเราเสริมอุตสาห์ว่ามาไต่กับหน้าตีสามดิเนี่ยมาเก็บใส่สายเอาเส้นกับยังหมานอยู่ เนาะ
ครับมัน นี่
อืม
นี่ครับอู้มาติดเลย
นี่ นี่เดี๋ยวอีกยกหนึ่ง
เคลียร์ไปครับ
ผมหิวเขาอยู่แล้วนี่
ฮึบเดี๋ยวเดี๋ยวดอกนึง มันยกนึงแค่สอง
นี่สอง
นิ้วมันออกห้างๆแบบเป็นใหญ่ๆแต่ว่างูใหญ่
อืม
นี่สีขาก็งามงามเนาะแต่สะอ่อนนิ่มด้วย
นี่ครับงาม ทะลุทะลุเยอะ
อื
อื่นมาไต่เห็ดก่อนลงไปโรงเรียนดีกว่าปะ
อืม
มาแต่หกทุ่ม
พูดนะพูดนะพูดนะเห็นปะเกียต้นนั้นแม่นหมดเลย
อืมเนียน
ขันสนอนไต่ตะเวนเสดียมาไต่นั้นเป็นงูเธออยู่ดอก
มาไหม
มันไม่ได้หลับไม่ได้นอนนี่แหละ
เจ้าก็เหมือนนอนจ้ะ
มันนอนไม่หลับ อืม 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 โอ้ยอืม เดี๋ยวปัดกันเด้อนะ
ครับงาม ยังเปิดไปครับ
เอามีดเข้าไปใส่ไป
เห็นแล้วไป อืม
พอเห็นได้ปิ้งนี่นะ
อืม
เห็นเป็นปิ้ง
ปึ๊บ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  อืม ขาเป็นไงเขาจะเบากันเลย
อืมพี่นะ มูนี่งาม
ลามไปอีกนะเด้อ
ดอกงามมั้ง
งาม
งามอยู่
เป็นจุ่ม
บ่บานบ่ตูมพอดี
จุ่มพอดีสวย
พอดีทัน แมงกับบ่เลียอีก
งาม
พี่น้อง
นี่ครับ
ปัดไปอีกกันบ่เบิดไม่ขึ้นเมนเลย
เด็ด
มันขาจะเครือใหม่เต็มไปหมดเลย
อืมแข็งดีครับ
โอ้ย มันกินกะมันกินกับบ่มี นี่เฮ็ดจริงก็อยากได้ซ้ำนี่แหละค่ะไม่ได้อยากเอาเลิกที่พี่น้องเพิ่นบ่แม่นเฮ็ดปวกขาเลิกเป็นได
อืมงาม อืม
เคลียร์ไปหำกัน
โอ้หมูนี่งามเต็มใต้แล้วครับ หมานครับ เห็นไหมเถอะ โอ้
โอ้ย โอ้ย
เต็มตาคุณถูกเครื่องครับ ไป ฮอดบ้านครับ
หอดบ้านหอดเฮียนเขาละค่ะใส่เกลือแล้วไปมัน
ยังเถอะ
แต่เกลือไปก็ได้พี่น้องเด้อ ต้องได้ใส่ถุงมือมือโพงหมด ล่างเห็ดปวกนะมือโพงหมด นี่ดี กูด่ามึงด้วยเห็ดดีดีเด้อพี่น้อง เห็ดดีดี อันนี้ซ่อมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราซ้อยกันเนี่ย อืม นี่ รอบแรกโอ้บานละ <laughs> บานอีหลี มึงดู
เทลงเลย
งามกระดอกกระเดือ อืมอันนี้ซ่อมแล้ว อ๋อ กูน่ะต้องเป็นนั่นยังคะนิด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 อยู่จะใครใต้สองทาง สิเลือกอันนี้ก่อนเนาะ แต่อะไรจังสิล่ะพี่น้องเห็นปะ ดอกนุ่ม อันนี้ดอกบาน
ไว้ที่หลังกันเลย
อืมเพราะว่ามันสิ อันนั้น มันสีล่างยาก ว่าเป็นดอกบานดอกซุ้มดอกที่ว่าแมงกัดเนี่ยเนี่ย เด้ ผู้นั้น นี่ดอกแมงกัดเสียไว้นี่ก่อนเพราะว่าสิซ่อมมาอีกกระเสีย ซ่อมมาอีกกระเสียใส่นี่อยู่ เบิ่งก่อนมันจะพอได้นั่นบ่พี่น้อง อัน เอฟ ซี มันก็สร้างมาอยู่หันแต่ว่าเจ้าของกับบ่ได้นั่นดอก บ่พอสิได้ส่งเนาะ
แม่น
บ่ได้หนักอีหยังเด้พี่น้อง เบิ่ง หนึ่งสั้นเนี่ยเบิ่งคุณนะพี่น้อง ปุ๊บ อย่า หลายเด้ ออกจังไดเนาะ อืม นี่คันดอกแข็งๆสิ หันบ่ถนัดเด้บัดเอ้ย ใส่ถุงมือหันบ่ถนัด เฮ็ดบ่เป็นยังล่ะพี่น้อง
บ่ใส่ก็นิ้วสอด
อืมคันบ่ใส่นิ้วซอดอย่างเฮ็ดอันนี้กัด อันเฮ็ดบ่เป็นมันเนี่ย เดี๋ยวจะระเบียบกันบึดนึงอืม อืม เราออกแล้วสิให้เซไว้ละบึดนึงแล้วสิให้ในดำล่างซอยกันพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ งามนี่มูนี่ เพี่ยมูนี่แหงนุ่มเด้อพอมีดอกน้อยเลยมึงดู
หน่องาม
มูเดียวเฮ้ย
สอง
สองมูกับมูน้อยๆอยู่ต้องดูมัน น่าว่าโฮ้ เอามาแล้วสั่น เราได้ซี่กับตา สองมือสองยกเนาะ ยกแรกได้สองแต่ว่าเพิ่นได้ เห็ดปวกไงปวกไง เมื่อวานนี้เราได้หลายเด้เห็ดปวกไง เห็ดปวกไงมันเป็นตะขายพี่น้องมันมีน้ำหนักอยู่แล้วก็ย่างกระดอกดี นี่เห็ดปวกจิก พี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่ในคลิปเพิ่นว่าเห็ดปวกไก่น้อย <laughs>
งามดีล่ะ
ผู้ด่าพ่อมาเบิ่งดูผู้ด่า งามกระมังนี่ให้งาม จูมกีกีละเนาะไปที่หลังเพิ่นน่ะ ไปหาดอกบานบ่ได้ล่ะ อืมพันหนาอยู่
อืมงาม
ว่ามันเห็ดปวกไงแต่ว่ากระดอกงามอยู่ โอ้สุดสิเหลาแล้วพี่น้องเนาะ อันสิเราไปขายรถกับจังไดอยู่บ่เนาะ สิไปขายเด้อเด้อรอบนี้แต่อยู่ในหันกินแล้วไปน่ะในกล้องน่ะนะ
ยัง
ขั้นสมไว้กิน นี่ ขายแต่อันเป็นดอก
ช้อนแล้วเนาะดอกจุ่มงาม
ตอนตอน นี่หมูนี่นะเห็นปะ
งาม
น้ำ
สิบลึบอยู่ติ
มันก็บ่ถือว่าหมูใหญ่ปันโอ้คันเป็นหมูใหญ่คือปีปีสาวเสริมขี่รถสำล้อไปพี่น้อง เสริมละอันซ้อนนี่ หมูเดียวได้เก้าโลปุ่นน่ะเนาะ
จนบินหมดแล้ว
เห็นบ้าขายเห็ดปีนั้นได้เก้าโลดิเนาะ
งาน
อืม เต็มเป็นเดินไปเงาๆตะของปุ่นน่ะ อืม เลือกชุมนุมไว้พี่อันนี้ก็บ่ได้ว่าเฒ่าแต่ว่าเพิ่นนั่น ดอกบ่สมบูรณ์
อืมซ้อนเห็ด ลูกตาก็มีครับ
ยุกตากับมีอันตะวันเนี่ยพี่น้องรู้ป่ะเนี่ยมดกระตานี่เสริมมาบ่พอโลเด้อคันว่าสั่งขี้ดินผม <laughs> คันแบบว่าไปขายแบบนี้รถสิได้อยู่ มันเบากระดอกกระเดือ ในเพจเพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นขายเฮาได้ผู้เนาะเฮาก็บ่รู้ แต่ว่าเสริมต้องสาวเสริมบ่ค่อยได้ขายเห็ดปวกดอกค่ะ เพราะว่าเอาไว้แต่สิกินแล้วก็เลาะขายน้ำบ้านมันก็เห็ดปวกน้อยส่งไปก็ซ้ำหมดเนี่ยอีหลี ส่งไปก็ส่งบ่ได้ดอก แห้งล่างแห้งหยังไรจังซี่ก็ส่งไปก็ ซ้ำหมดก็สิบ่ส่ง
อืมช้อนน่ะ
งามบ่มาไทยนี่นั่นเด้องาม
พุ่นละ งาม
บัดล่างแล้วแห่งสีงาม
กินพูนเลย
ล่างนี่กันเพราะว่าเสริมใบเขาหน่อยนึงล่ะ อาบน้ำอาบไหนแล้วก็ กินข้าวกับพี่น้องดอกปะเนี่ย ดูเนี่ย
งามพุ่น โอ้ขึ้นหอดอยู่หม่องป่าเขาเนาะดอกใบเปียสิเนาะ
กินหอดอยู่บ่ได้ไปซ้ำมื้อนี้ มันก็เลาะบ่ไหวดอกล่ะ ตอนนี้ก็แปะ สิเป็นลม ยิ่งแดดยามบ่ายมาสิเนาะ ดอกเดี๋ยวบ่พอเรากับบ่เรา เห็ดปวกอันนั้นดิเนี่ยปวกน้ำฝน มันจะเป็นตระกูลเดียวกันกับเห็ดปวกตาบ ขามันจะเป็นโฟมๆแบบเหนียวๆ อืม อันนี้หอมหอม
หอม
อันหนาโยนหอม เด็ดเอาเด็ดเอา สาวเสริมบ่ได้อันขูดคือเพิ่นที่พี่น้อง ปาดออกเลยปุ่นน่ะ ปกติมันจะขูดทั้งสี่เนาะขูดขาเห็ดเนาะ เนี่ย เออมันขูดทั้งสี่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวละ แต่ว่าสาวเสริมปาดออกเลย
ที่แข็งแบบนี้ดินเริ่มแข็งแล้ว
ดินแข็งเพราะว่ามันแห้ง เสียดายมูนั่นนี่เนาะเห็ดปวกง่ายปุ่นน่ะ เต็มกอไผ่อยู่
อืม
น้องใหม่เขาก็ขึ้นหลายแล้วโอ้มันเกี่ยวอันคนไทยนะป่ะนะ
เนี่ยนี่
มันจะสิมาไทยนะ
หาประมาณเขาละ
<laughs> เฮ็ดหลาก็ได้เข่าแพงเอา ถ้าฝนพอเนาะเธอเนาะ
อืมเอาเราไปเรื่อย
หามาล่างซอยกันไปเถอะ มันเป็นตะวันล่างก็ซื้อเพราะอยากได้อีกกะละมังหนึ่งปุ่นน่ะนี่เธอ เอามาใส่คุณย่าเขาเนี่ย
เดี๋ยวเอาให้
นี่แหละเนาะค่ะพี่น้องจะเสริมกันสิเอาไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้กะหาพี่น้องไปเก็บเห็ดมาเมื่อนี้กะได้สองกระต้านี่เนาะเนี่ยเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
แต่มาสองกระต้านี่เต็มๆเลยค่ะยังไงก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อค่ะแล้วเสริมคิดว่ามืออื่นก็สิ ได้เก็บพอได้เก็บอยู่เนาะ
พอได้เลี้ยม
หันหันเพิ่นนี่ล่ะแต่ว่าสาวเสริมไปมือใดกับหันมือนั่นอยู่ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าวสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ